หนุ่มบ้านไทยได้แต้ม สามศูนย์
เอาแล้วครับโค้ชโอ๊ตเรวัตนะฮะ เดี่ยวเข่าครับ โอ้โห
หนุ่มเดินใส่ได้แต้ม
<laughs>
ตรงต่อนะครับสี่ศูนย์
ไม่ข้ามครับ
ศูนย์สี่
เอาโอ้โหนี่ครับเดียวเข่าครับ โค้ชโอ๊ตเรวัตนะฮะเดี่ยวเข่าฮะ
สิบสามแต้มไม่ดิวนะพร้อมนะครับ
สิบสามแต้มไม่มีดิวครับ
สี่ศูนย์
สี่ต่อศูนย์ครับ เดี่ยวเข่าฮะนี่โค้ชโอ๊ตฮะอยู่ฮะ โอ้โหแทงมาว่าไง โอ้โหเอายังอยู่ฮะโค้ชโอ๊ตโอ้โหเนี่ยจริงๆเอ้าโอ้โหนี่
เปลี่ยนทรง
ครับ โอ้เหลี่ยมจัดจริงๆฮะ เดี่ยวเข่าครับ
ศูนย์สี่
ศูนย์ต่อสี่ครับ เอา โอ้โหเอาไม่ได้อีกครับ
หนึ่ง หาเหลี่ยมเขาอยู่ดี
สี่ศูนย์ หนุ่มเดินใส่ได้แต้ม ห้าศูนย์
ห้าต่อศูนย์ครับ
แล้วก็ออก
ออกครับ
ได้แต้ม หกศูนย์
หกต่อศูนย์ครับ
เปลี่ยนส่งครับ ศูนย์ หก
ศูนย์ต่อหกโอ้โหไม่ข้ามครับ ดีดียังสี่รองห้ารองอยู่เลย ต้องมีของดีแน่เลยดีดี
หก ศูนย์
โอ้โห
ลำเลียงไปในป่าสำหรับโค้ชโอ๊ต
ดีดีบอกว่าไปแล้ว <laughs> ไม่ลองแล้วเดี๋ยว
อ่า
โอ้โหเอาแล้วครับ
พร้อมครับเจ็ดศูนย์ ก็ดีหนุ่มเดินสายแต้ม แปดศูนย์
แปดต่อศูนย์ครับ โอ้โหเอา โอ้โหเรียบร้อยฮะลูกนี้
แต้มดี หนุ่มเดินสายได้แต้ม เก้าศูนย์
เก้าต่อศูนย์ครับเดี่ยวเขาฮะโค้ชโอ๊ตว่าไง โค้ชโอ๊ตเทคบอล โอ้โหออกครับลูกนี้
ก็ออก หนุ่มเดินสายได้แต้มคะแนนค่อนข้างเบียดนะครับ สิบศูนย์
สิบต่อศูนย์ครับ โอ้โห เอาโค้ชโอ๊ตอย่าง เอาโอ้โห โอ้โหลูกนี้เขา
ศูนย์ต่อสิบ
ศูนย์ต่อสิบ โอ้โหว่าไงโอ้โหโค้ชโอ๊ตจะสวนจังหวะเดียวไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนทรงนะครับ เอาแล้วนะฮะโค้ชโอ๊ตจะกินไข่หรือไม่เหลี่ยมนี้เกมนี้ก่อนลงสาย
บาคาม บักขาม
สิบต่อศูนย์
ยั่งหลายครับบักขามยั่ง
ไม่เตะ
บักขามในเตะบ้างเนี่ย
เทียครับแต่กำลังมา
เตะอยู่ครับท่านเนี่ยมากำลังเดินทางมาครับ รอชมได้เลยนะครับ รับรองว่าไล่เห็นแน่นอนแผลบักขามนะ วันน้อยนะฮะ
สิบเอ็ดศูนย์
เอาละครับ
เปลี่ยนทรงครับศูนย์สิบเอ็ด
ศูนย์ต่อสิบเอ็ด เอามาแล้วครับโค้ชโอ๊ตเรวัต
คะแนนของโค้ชโอ๊ต
มาแล้วครับ
ตามมาห่างๆอย่างไม่ห่วงนะฮะ
โอเรวัตมาแล้วครับ
หนึ่งสิบเอ็ด
คู่ต่อไปใครครับน่าจะบักขามนะครับ บักขามครับคู่ต่อไป เอามาแล้วครับเอาแล้วฮะ
อ่าสองคะแนนติดครับ
สองแล้วครับ
เบียดมาแล้วครับขานอกจ่ายไปหมดแล้วนะครับ อาวุธจ่ายไปแล้วเราจะนั่งที่นะฮะสองสิบเอ็ด
สองต่อสิบเอ็ด โอ้ มาแล้วครับ
มาอีกนะฮะ
สามต่อสิบเอ็ดแล้วฮะ
สามสิบ
ดีดี
โค้ชบอกดึงอยู่
ขอบคุณครับ
โอ้โทษครับ
เฮ้ยลองเลยนะลองต้องลองนะ
สามต่อสิบเอ็ด
พี่ว่าลองได้เลยนะนี่ <laughs> มันยะมันไกลเกินเหรอ <laughs> เหนื่อยเนาะ
แต่ว่าเซตหน้าพี่โอ๊ตมาแน่
สิบเอ็ดต่อสาม
เออ สิบเอ็ดต่อสามฝั่งนี้ใครครับฝั่งนี้พูดเลยเนาะ ดิ
พี่หนุ่มครับพี่หนุ่ม
ฮะ
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
เอาละฮะเครื่องร้อนแล้วนะฮะโค้ชโอ๊ต
หนุ่ม หนุ่มจากไหน
หนุ่มจากขอนแก่นเนี่ยครับ
โอ้หนุ่มขอนแก่นโอ้โห
สาม ต่อสิบเอ็ด
หนุ่มครับหนุ่มครับฝั่งทางนี้หนุ่มนะครับฝั่งทางโน้นโค้ชโอ๊ตเรวัต ว่าไงโอ้โห โค้ชโอ๊ตแหมเริ่มเหนียวแล้วฮะเอามาแล้วครับ
โค้ชโอ๊ตทุบเลยเติม
เอาแล้วครับฝั่งนี้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
มาแล้วความหวังของหมู่บ้านโค้ชโอ๊ต
โค้ชโอ๊ตมาแล้วครับ เจ้าหนุ่มขอนแก่นนะ
สี่สิบเอ็ด
สี่ต่อสิบเอ็ดโค้ชโอ๊ตโอ้โหแทงยาวมาหนุ่มว่าไงโอ้โหมาแล้วครับ
โค้ชโอ๊ตได้แต้ม
พี่โอ๊ตไล่มาแล้วฮะโค้ชโอ๊ตเรวัตครับ
พยายามจ่ายไปแล้วนะ ห้าสิบเอ็ด
ห้าต่อสิบเอ็ดครับ แทงยาวมาเลยโอ้โหแทงลูกนี้ โอ้ทำได้ดีครับ
โค้ชโอ๊ตได้แต้ม
เอาแล้วครับไล่มาแล้วครับ โอ๊ตเรวัตครับ ไล่มาแล้วฮะ
หกสิบเอ็ด
หกต่อสิบเอ็ดโอ้โหโอ้โหแทงยาวๆฮะ เอาแล้วครับนี่ ไม่ใช่ของเล่นนะฮะพี่โอ๊ตเรวัต โอ้โหมาแล้วครับ เอาแล้วครับ
โค้ชโอ๊ตเรวัตได้แต้ม
ไม่ใช่ของเล่นแล้วฮะ อ่าปล่อยราคาไป
มาแล้วนะกองเชียร์
โอ้โหแข่งกี่แต้มครับสิบสามแต้มไม่มีดิวฮะ โอ้สกอร์ไล่มา
บิ๊ก
ไหลแล้วฮะโค้ชโอ๊ตเรวัต
พร้อมครับเจ็ด สิบเอ็ด
เจ็ดต่อสิบเอ็ดโอ้โหแทงยาวฮะลูกนี้ เอา แปดต่อสิบเอ็ดแล้วครับ
โค้ชโอ๊ตเรวัตได้แต้ม มาเลยฮะ
เอาแล้วครับ
หนุ่มเดินสายจะดึงโค้ชโอ๊ตหรือเปล่านะฮะ
ไล่มาแล้วครับ เอาแล้วครับ
แปดต่อสิบเอ็ด
ถ้าแต้มเสมอพี่โอ๊ตให้หน่อยครับแอด เอาแล้วครับ โอ้อยู่แล้วพี่โอ๊ต เอา เอาโอ้โหนิดเดียวฮะโค้ชโอ๊ต
เปลี่ยนทรง
ชิงเท่าไหร่ครับ เพิ่งมาดู
พร้อมครับสิบเอ็ด
ชิงคู่นี้ชิงหนึ่งหมื่นบาทครับ
แปด
โอ้โหออกครับลูกนี้ครับ
แล้วก็ออก
โอ้เจ็ดสิบท่านชมมาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะโค้ชโอ๊ตเรวัตนะฮะเดี๋ยวเขา
แปด ต่อสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดครับโอ้ไล่มาแล้วฮะแปดต่อสิบเอ็ดแล้วนะฮะ โอ้ว่าไงครับ โอ้ยโค้ชโอ๊ตนะเอาไม่ได้จริงๆฮะลูกนี้ เจ็ดสิบสองท่านชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสนามในครับสนามหนองวัวคาเดมี่นะครับ ขอนแก่นนะฮะ
สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปดครับ โอ้โหล็อกแล้วฮะโค้ชโอ๊ต โอ้โหนิดเดียวฮะ
แล้วก็ออก
ออกครับ
นุ่มเนื้อใส่ได้แต้มแมตช์
สิบสองต่อแปดแล้วครับ เอาแล้วครับขึ้นแท่นแล้วฮะ
แต้มในเกมสิบสองแปด
บอลน้อยฮะ บอลน้อยคู่เอก
แล้วก็เกม
เกมครับ
แม่
เอาแล้วครับ
พอได้เสีย
โอ้นะครับโค้ชโอ๊ตเรวัตแพ้นะฮะด้วยสกอร์ สิบ สามต่อแปดแต้มครับ